ALTRA Forward Experience 4 ข้อครูฝนว่าคืออะไรบ้าง
อันดับหนึ่งที่ผมเลือกคือความสบายก่อน 2ผมว่าสบายกระเป๋า 3ถ้าเป็นเรื่องของ drop 4ผมว่ามันตอบโจทย์กับหลายๆคนที่มีปัญหากับ ALTRA และ 4 สวย จริงๆ แล้ววันนี้เป็นงานเปิดตัวรองเท้านะตัวนี้แหละซึ่งเรา launch พร้อมๆกันทั่วโลก แล้วก็คาดว่าคนที่ได้ใส่รองเท้ารุ่นนี้ตอนนี้ก็จะมีแค่ brand am ของ ALTRA นะประมาณ10 12 คน แล้วก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ยูทูบเบอร์บางท่าน แค่นั้นที่เราเชิญมาในงานแล้วเรา วันนี้ในงานก็จะอาจจะมีสัก30 คนนะครับที่ได้ใส่รองเท้ารุ่นนี้แล้วนะครับที่ได้ชิมก่อนคนอื่นเขาได้ชิมก่อนว่า
เพื่อจะมาแชร์ประสบการณ์นะ
ใช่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 ก็ทุกคนได้ไปลองใส่กันประมาณสัก
Forward Experience นะ
เกือบเกือบ10 วันแล้วล่ะเกือบเกือบ10 วันแล้วก็เหมือนวันนี้ก็มานั่งพูดคุยกันว่า มันตรงกับที่ทาง ALTRA เขาตั้งใจไหมว่าความจริงแล้วเขาตั้งใจทำเท้าคู่นี้ drop 4มาเพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ แล้วประสบการณ์ใหม่ที่เราเปิดให้เนี่ย ถูกใจไหม ต้องบอกงี้ไว้ต้นว่าถ้าอยู่สังเกต ผมว่าเขาฉลาดในการตั้งชื่อรองเท้าเป็น FWD Experience
อ่า
มันคือเรื่อง FWD คือ forward นะ ไปข้างหน้า มันคือเรื่องของคำว่าพัฒนาว่ะ พัฒนาการอ่ะ เราใช้คำนี้ดีกว่าคือ มันล้อหลายอย่างว่ะพอโอเค ทุกคนรู้แล้วมันมี drop 4 มิลซึ่งเป็น drop 4 มิลที่เราว่ามัน เป็น drop ที่ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปกำลังดีรองเท้าหลาย ๆ ตัวที่แบบ drop 10 มิลนี้ก็แบบเดินก็หัวทิ่มแล้วอันนี้คือไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป แล้วก็ forward ก็คือแบบโอเค มันจะต้องกลิ้งไปข้างหน้า ถูกไหม forward ไปข้างหน้า มันไม่ใช่แค่ตัวรองเท้าอย่างเดียวแล้ว
ครับ
มันหมายความถึงเรื่องของ พัฒนาการของแบรนด์ละที่ว่าเฮ้ย เรา ลองทำกันดูไหมวะ แต่เรายัง ไม่ฉีกจากตัวตนเดิมของเรา
อ่ะทีนี้อยากรู้เลยครับ First Touch จำได้ว่าครูฝนโพสต์ลงใน Facebook ตัวเองมั้งว่า ภักดีกับ Zero Drop มานาน
ใช่
ไอ้ First Touch ที่ลองสวมไปใน Altra ไอ้คู่นี้ครั้งแรกครับที่มันมี
ฮะ
drop แล้วมันสูงขึ้นมา4มิลลิเมตรใช่ไหมครับครูฝนรู้สึกไง
4 มิล
First Touch
ไม่ คำว่ารู้สึก เอา Impress แรกเลยก่อน สมมติเรา run-in มาครั้งแรกใส่ไปก่อนสวมแล้วเดินผมยังไม่วิ่งกับมันนะ ผมรู้สึกว่ามันคือรองเท้า Altra ปกติทั่วๆไปเลย มันยังคงความเบาคงความนุ่มเหมือน Altra Torin ที่ผมชอบ อยู่
Torin ที่วิ่งทุกเอาไปใส่ทุกสภาวะ
ทุกอย่างนะผมชอบอะไรผมชอบใส่ทำทุกอย่าง แต่ทีนี้พอ จะพูดว่าไงดีวะพี่ต้นคือ ผมว่ารองเท้า Altra ทำให้ผมมีขา ที่แข็งแรงขึ้นว่ะ
เพราะ
คุณเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องที่ผมเอาวันแรกที่ผมใส่ Altra ได้ไหมวันแรก ผมใส่รองเท้ามี drop มาตลอดชีวิตวันแรกที่ผมใส่ผมเมื่อยมากเลย เพราะไอ้กล้ามเนื้อมัดนั้นไม่เคยถูกใช้งาน พอมาใส่ Altra ปุ๊บอ่ะมันต้องไปใช้งานแล้วมันก็เลยแข็งแรงแข็งแรงมาก วันนี้ผมใส่รองเท้ามี drop ซึ่งเป็นรองเท้า Altra ที่ผลิตมี drop ผมแข็งแรงมากขาผมแข็งแรงมากจนผมไม่รู้สึกแล้วว่าไอ้4%ทำให้ผมเมื่อย
อืม
แต่ผมรู้สึกว่า มันมีความพุ่งไปข้างหน้า มากกว่า การใช้รองเท้าที่เป็น balance cushioning ตัวเดิมผมเป็นคนวิ่ง treadmill นะวิ่งลู่วิ่งลู่วิ่งในฟิตเนส จังหวะที่รอบขามา จังหวะที่เราวิ่งสมมติเรากด speed สัก16 17บน treadmill ใช่ว่าเราต้องพยายามที่จะโน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อไม่ให้ตกลู่
อ่า
มาจริงๆรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมันช่วยส่งมากแค่ไอ้4 มิลตัวเนี้ย
เพราะอะไรครับเพราะอะไรโฟม midsole หรือว่าความ drop
ผมว่าหนึ่งคือ drop ส่วนหนึ่ง drop ส่วนหนึ่งเพราะปกติเนี่ยเราวิ่ง balance cushioning เนี่ยเราลงเต็มเต็มเท้าอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
มันก็เนี่ยศูนย์ศูนย์อ่ะข้างหน้า28หลัง28เท่ากันแต่พอไอ้ตัวเนี้ยมันลงอย่างนี้ละ
อ่า มีผล
ตัวมันช่วยให้ตัวเอนมันก็เป็นหลักกลศาสตร์ทั่วไปสำหรับผมถ้าวิ่งใน pace ธรรมดา pace เดิมๆ pace 6 pace 530ผมยังไม่เห็นความแตกต่าง แต่เมื่อไหร่ที่ลองกด speed สูง speed แบบสูงๆเลยกด 15 speed 15 คือ pace 4นะ รู้สึกได้ทันที
ครับ
ใช่
พอมันมี drop ครูฝนต้องปรับตัวอยู่กับมันไหม
ไม่ต้อง มันแปลกนะ มันแปลกมากตอนที่มันไม่มีนะผมวิ่งเนี่ยผมต้องปรับผมรู้สึกผมเมื่อยหน้าแข้งมากตอนนี้ไม่ต้องเลยทำอะไรเลย อันนี้เล่าให้ฟังก่อนหลายๆคนก็เลยเมื่อก่อนนี่นะก่อนที่ Altra จะสร้างตัว FWD ขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนจะใช้ไม่ว่าจะเป็น Escalante Torin หรืออะไรๆก็แล้วแต่ ในการซ้อมแต่วันแข่งเขาจะเลือกรองเท้ามี drop ไปแข่ง
เออแปลกเพราะอะไรครูฝน
เพราะเขาต้องการฝึกกล้ามเนื้อในช่วงซ้อมเนี่ยสมมุติเราซ้อม 3เดือนเพื่อไปแข่ง10กิโลอ่ะ
โอเคโอเค โอเคซ้อม
เข้าใจไหม
ให้หนักไว้ก่อน
เราซ้อมเนี่ยใช่เพราะว่ารองเท้าเนี่ย มันไม่ได้ส่งเรา
อ
Altra ตัวนั้นอย่างเงี้ยอืย่างที่เราคุณใส่ใน
ม
Escalante คุณต้องไปด้วยพลังกล้ามเนื้อ
นี่ Escalante นะครับ
ขาคุณจริงๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องมีคนที่มีขาที่แข็งแรงมาก
อืม
ทีนี้พอคุณใช้มันไปนานเหมือนมันการฝึก weight ขาคุณไปด้วย
อืม
วันที่คุณจะไปแข่ง คุณหยิบรองเท้าตัวแบบที่มันเป็นแบบ super shoe ขึ้นมาคู่หนึ่งสมมุติว่าจะเป็น
อ่ะ
Altra ก็มีนะ
ครับ
Altra ก็มีอย่างตัวคาร์บอน Avenue Carbon
Vanish คาร์บอน
อันนี้มันจะพุ่งมหาศาลไปเลย
สำหรับผมนี่คือการวิ่งถนนครั้งแรกกับ FWD นะให้ผมโอเคนะ ผมว่าด้วย pace ที่เราวิ่งตอนนี้อยู่ที่ประมาณ pace 7:30 โดยประมาณนะ ผมว่าโอเคว่ะ เป็น pace สบายๆที่รู้สึกว่าแบบ รองเท้าอย่างที่ผมบอกต้นก่อนนะว่า ผมชอบรองเท้าที่ผมใส่แล้วผมสบาย
ครับ
แล้วผมจะไปได้ไกลขึ้นได้เร็วขึ้น ตัวนี้รู้สึกว่า ไม่บีบ ให้ความรู้สึกที่แบบเท้าเรามีอิสระ
ฮะ
แต่ ก็ยังอยู่ในกรอบ มันไม่ใช่หลวมเกินไปอ่ะ แล้วก็ตอนนี้เวลาที่ลง สัมผัสพื้นเอาเวลานี้ feeling ตอนนี้เลยนะ
ครับ
รู้สึกว่าแบบ เออว่ะ มันมีความ ถ้าเราแค่โน้มตัวไปข้างหน้านิดหน่อย ตัวมันจะพุ่งทันทีเลยเว้ย
อ่า
มันไม่เหมือนตอนที่เราใส่รองเท้ามี drop ทั่วๆไป ที่แบบเราต้องพยายามที่จะเข็นมัน
ครับ
ออกแรงดัน แต่เนี้ยมันคือแบบ แค่เอนตัวไปข้างหน้านิดนึง ให้มันรับกับ drop 4 มิลพอดีอะเออว่ะ ตัวมันจะไปเออตัวมันจะไหล
โอเค
ตัวมันจะไหล
โอเคไหลไปครับ
เออเออชอบชอบ
วันซ้อมจะใส่รองเท้าพวกนี้จะใส่รองเท้า Altra ที่เป็น balance cushioning แล้ววันแข่งอาจจะเลือกหยิบตัวท็อปมาเลยว่าจะเป็น
โอเค
Next Percent อะไรก็แล้วแต่ทำจริง
ครับงั้นครูฝนกำลังจะบอกว่าALTRA Forward คู่เนี้ย
Experience อ่ะ
มันเหมือนเป็นรองเท้าซ้อม ไหม
สำหรับผมใช่ แต่นะถ้าตัวผมเองนะซึ่งผมใส่ Altra Zero Drop มาตลอดตัวเนี้ยถ้าผมไปแข่งผมว่าผมกดความเร็วได้ดีขึ้น
ก็คือง่ายๆว่าทั้งซ้อมทั้งแข่งครูฝนคิดว่าไปได้
ไปได้
ถึงระยะไหนบ้างครับ fun half full ultra
เอาจริงนะถ้าคู่นี้ไม่ใช่สีขาวนะเป็นสีดำนะผมจะใส่ไป trail 100 โล
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆแต่ผมแค่ขี้เกียจซักมัน
นี่เป็นภารกิจในคลิปหน้าของครูฝนเปล่า
ก็ใช่แต่ผมกำลังบอกที่ร้านว่าเดี๋ยวผมจะขอสีอื่นนะที่ไม่ใช่สีขาว
ซึ่งมันมีไหมหรือว่ายังบอกไม่ได้
ก็เดี๋ยววันนี้คงรู้เราก็รู้แค่นี้ก็ส่งให้เราแค่นี้เราก็รู้แค่นี้ว่ะ
อ่าอ่าอ่า
คิดว่าน่าจะมีนะคิดว่าน่าจะมีผมว่า
อ่า
ถ้าผมชอบมันแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกต้นนะว่าถ้าเท้าเราสบายเราจะไปได้ไกลขึ้น
อืม
ผมไม่ได้ห่วงเรื่องลื่นผมไม่ได้ห่วงเรื่องชันอะไรทั้งสิ้นเลย
ครับ
โอเคถ้าตรงนี้มันลื่น มึงก็ช้าลงมาหน่อยเดี๋ยวมันจะรีบไปไหน
อ่า
ใช่ป่ะเอารองเท้าถามว่ามีดอกไหม
อืม
มันก็มีของมัน แต่เพียงแต่มันไม่ได้เป็นสไปซ์อ่ะเป็นไอ้ปุ่มๆอ่ะใช่ป่ะ
อ๋อแต่เขายังคงความเป็นดอกเป็นเหมือนทรงกระดูกเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับนี่เขาดีไซน์มาให้มันเข้ารับกับกระดูกเท้าของเราอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ข้างหน้า28ข้างหลัง32ก็คือ
โอเคดอกสี่อ๋อ
drop 4ใช่ป่ะเนี่ยผมรู้แค่เนี้ยผมไม่รู้ว่าโฟมอะไร
คือไม่รู้รู้แบบ
โฟมอะไร
EVA หรือจะโฟมนู่นนั่นนี่ครูฝนไม่สนใจ
ใช่ใช่ ใช่ไม่สนใจเลยไม่สนใจ
รู้อย่างเดียวว่ามันวิ่งแล้วมันไม่ทำร้ายเรา
ใช่ผมก็ลองใส่ดูแล้วก็ลองใส่ทุกๆย่านความเร็วเลยแบบ
เออยังไงบ้างครูฝนว่าเอาไปลองวิ่งแบบไหนบ้างครับ
ย่านความ ผมเป็นคนวิ่ง treadmill อย่างเดียวนะก็ปรากฏว่าเราเริ่มต้นจากแบบกด speed สักกดเลข10ก็คือ pace 6เอ๊ะใช่ไหม
อ่า
pace 6วะใช่ใช่ pace 6ก็เป็น
หก
pace สบายๆของผม heart rate ก็ประมาณ120
ครับ
110ประมาณนี้ก็วิ่งสบายๆซึ่งจะบอกว่าไม่มีความรู้สึกอะไรว่ามันเปลี่ยนแปลงไม่มีความรู้สึกมันพิเศษอะไรเลย
easy easy เป็นไงครับช่วงย่านนี้ เออ
ไม่รู้สึกเลย
ที่บอกไม่พิเศษหมายความว่ายังรู้สึก feeling เหมือนโตลิน
เหมือนรองเท้าทั่วๆไปที่ผมใส่ทุกวันที่ผมใส่วิ่งก็เหมือน
อ่าโอเค
Altra ทั่วๆไป
โอเค
แต่พอกดมาที่ speed 13เนี่ยเริ่มจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
13 ประมาณ pace
pace
ห้า
13นี่อยู่ที่4ปลายๆแล้ว
อ๋อสี่ปลาย
4ปลายๆประมาณ4 4 5ประมาณเนี้ย
ห้าต้นอะไรอย่างงี้อ่าครับ
4ปลายๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
สี่ปลาย
เริ่มเห็นว่า มันมีโฟมเริ่มพุ่ง
อืม
มันพุ่งมันจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่มันพุ่งคือ ปลายเท้ามันจะไปเตะไอ้ฝาครอบมอเตอร์
อืมอืมอ่าโอเค
เครื่อง เราก็ต้อง ถอยตัวลงมาเพราะ
อืม
ท้องมันจะไปชนกับคอนโซลข้างหน้า
อ่าอ่า
ก็เริ่มรู้แล้วว่า
แสดงว่าเฮ้ยเราไวมันทำให้เราไวขึ้น
ไอเนี่ยมันทำให้เราพุ่งปกติผมใส่ Altra ทั่วๆไป กด speed ที่13เนี่ยเรายังคุมตัวเราเองได้ว่าต้องอยู่ตรงไหนของเครื่องแต่เนี่ยมันเริ่มคุมไม่ได้มันเริ่มจะพุ่งไปข้างหน้าแล้ว
อืม อ่า
ก็ถอยตัวลงมานิดหนึ่ง
อ่า
พอเริ่มกดที่14หรือ15
อ่า มา
รู้เลยว่าแบบ มันไม่ใช่แค่นั้นเลยต้นผมว่า มันไม่ใช่แค่ drop อย่างเดียวแล้ว
อืม
มันเป็นเรื่องของดีไซน์ rocker อะ
เราก็เชฟ
อยู่ มันจะเริ่มกลิ้ง
ความกลิ้งไหลมีไหมตัวนี้มีไหมฮะ
มีรู้สึกได้ทันทีว่าเมื่อไหร่ที่ขาไปเตะเครื่องเนี่ยนั่นแหละมาแล้ว
อืม
ลงปุ๊บแม่งก็กลิ้ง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 ฉันแสดงว่า เราสามารถไปได้ทั้งไปได้เร็วเนี่ยด้วยทั้ง drop นะ
อืม
หนึ่งและไปให้เร็วด้วยการกลิ้ง
กลิ้งไหล
สอง
อืม
ตัวเนี่ย
DNA ความเป็น Altra โอเคถึงแม้ drop จะเปลี่ยนอ่ะครูฝนว่าอะไรที่มันยังแบบเฮ้ยมันส่งต่ออะถึงมันยังคงอยู่ความ Ultra
ยังคงความ Ultra อยู่
เออ
ผมว่าคือความกว้างความสบาย เรายัง
ของหน้าเท้าเหรอครับ
ใช่เรายังคงความกว้างที่แบบ
อืม
โอโถงนะผมเรียกว่าโอโถงแต่
ห้องโดยสารมันใช่ไหมอ่า
แต่นะ
อืม
ต้นต้องบอกนี่ก่อนขอโทษนะเว้ยเท้าผมปกตินะ
อ่า ครับ
เท้าผมปกติหน้าเท้านี้กว้างแต่ผมไม่รู้สึกว่ามันหลวมอ่ะ
อ่า เออ
มันเป็นอย่างนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อน
มันดูเหมือนกว้างแต่มันไม่หลวม
ใช่คือ
โอเค
ไม่ผมไม่ได้บอกว่ารองเท้า ทุกรุ่นของ Altra จะทรงนี้นะ
อืม
มันมีหลายๆรุ่นที่เขาอวบกว่านี้เพราะว่าเท้าแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็เท้าอุ้มๆมาใส่บางไอตัวนี้อาจจะรู้สึกอึดอัดสมมตินะแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าเท้าผมปกติใส่ตัวนี้ผมไม่หลวม
อ่า ก็ได้ อ
และที่สำคัญ
ื ม
ผมว่ามันคล้ายกับ Torin ที่ผมชอบมากๆ
ช้าก็ได้ เร็วก็มาเร็วมาจริงๆใช่ไหมทีนี้ในเรื่องของ
เร็วมา
ถ้าวิ่งไกลแล้วครับแบบ long run ที่คุณฝนบอกเราไม่รู้ว่าสมมติว่าเฮ้ยปลายปีคนอาจจะ เอาไปลองใส่เขาใหญ่ร้อยไปลอง ระยะที่มันโอ้โห beyond มาราธอน ครูฝนรู้สึกว่ามันพาเราไปได้ไหม
ไอ้ตัวเราอะไม่ค่อยวิ่งถนนยาวๆนะ
อืม
วิ่งถนนเนี่ยมัน challenge มากอะบอกตรงมันต้องมีรองเท้าที่แบบสำหรับผมนะ
อ่า
หลายๆเราจะเห็นหลายๆคนใช้รองเท้าสองคู่
อ่าฮะ
นะเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว รองเท้าคู่เดียวเว้ยพี่ต้นถ้ามึงใช้งานไปนานๆสมมติเราวิ่ง100 โล100 โลถนน
อืม
สมมติเราใช้เวลา15 ชั่วโมงแล้วกันอาจจะรู้สึกว่ามันปริ้นรูปเท้าเราเข้ากับมันมากจนมันจมไปแล้วทำให้เท้าไม่สบายสมมุตินะครับก็หลายๆคนอาจจะต้องเปลี่ยนอีกคู่นึงแต่ไอ้ผมจะให้คำตอบเรื่องนี้ก็คงไม่ได้เพราะผมก็ไม่ใช่นักวิ่งระยะไกลขนาดนั้นมาราธอนผมก็ไม่เคยวิ่ง
อ่า เออ อืม
มีแต่เดินเล่นที่จอมบึงอะ
อ่า
แต่ สำหรับ
แต่ทำไมครูฝนถึงเชื่อว่ามันพาครูฝนไปในเทรลได้
ผมรู้สึกว่ามันสบาย ยูเข้าใจมันหนึ่งคือมันสบาย
อ่า
และสองคือมันกระชับ
อ่า
กระชับไม่แปลว่าแน่นแบบอึดอัดนะ
อ่า
มันสบายแบบที่แบบว่า
ครับ
พอเท้าเราสบายแล้วเนี่ยมันไปไหนก็ได้อะมันจะ
มันจบอ่ะ
มึงจะไปไหนก็ไปมึงไม่ต้องมึง ถ้ามึงแข็งแรงมึงก็จบเร็ว
อ่าอ่า
ถ้ามึงไม่ได้แข็งแรงมาอายุอย่างเราเนี่ยไม่ได้แข็งแรงมากก็จบช้าหน่อย
อ่า
แต่คู่เดียวเนี่ยพาผมไปได้เอางี้แล้วกัน อย่างโทริน4ที่ผมใส่ล่าสุดผมใช้เวลา23 ชั่วโมงครึ่งคู่เดียวไม่เปลี่ยนเลย
อันนี้คือรายการ
CC ที่ฝรั่งเศส
มุอ๋อโอเค
ซึ่งสภาพถนนก็ไม่ใช่แบนอย่างเงี้ย ถูกต้องไหม
อ่านี่คือพื้นแฟลตเลย
มันไม่ได้ถนนที่เราวิ่งทั่วไป อันนั้นมันคือ trail ที่มันมีทั้งหินมีทั้ง
หินลอยเปียกแฉะ
ร่องมีบ่อมีน้ำมีหญ้า
อ่า
มันเจออะไรมากกว่าพื้นเรียบๆอ่ะ
อืม
มันยังพาผมไปได้23 ชั่วโมงครึ่งโดยที่ผม อีกวันหนึ่งเท้าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
โอเค แต่ในวงเล็บร่างกายต้องพร้อมด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ผมว่าไม่ใช่แค่ร่างกายหรอก ไอ้นี่ด้วย
mindset
ผมใช้ mindset ไอ้นี่มันแค่หัวใจก็สูบฉีดอ่ะแต่สมองเนี่ยที่มันต้องคิดบวกคิดบวกคิดบวกไปเรื่อยคิดบวกไปเรื่อยผมว่ารองเท้ามันคือเรื่องความ
อืม อืม
สะดวกสบายของชีวิตมันรถก็แล้วกันมันรถก็แล้วบางทีเอาต้นบางทีหน้าฝนเรา ขี่มอเตอร์ไซค์ก็อาจจะเปียกใช่ไหมไปทำงานถ้าเราวันนี้เราเปลี่ยนมาใช้รถยนต์แล้วก็ไม่เปียกอาจจะชนรถติดหน่อยรองเท้าเหมือนกันรองเท้าเหมือนกันหลายๆคนยังวิ่งเท้าเปล่า เท้าเปล่าแบบไม่ใส่รองเท้าเลยอ่ะเขาก็ยังวิ่งได้แล้วเขาวิ่งดีกว่าเราด้วย ถูกต้องไหมเพราะเขามีวินัยในการฝึกซ้อมผมว่ามันแค่เรื่องของความสะดวกสบายแล้วก็ผมก็ยังย้อนกลับไปเมื่อสักครู่ที่ผมพูดว่า
อืม
ถ้าเท้าเราสบายผมไม่ได้พูดถึงว่าถ้ารองเท้าสบายนะ ถ้าเท้าเราสบาย ผมมั่นใจว่าผมจะต้องไปได้ไกลขึ้น
อืม
แต่อะไรล่ะที่ทำให้เท้าผมสบาย ผมก็คำตอบผมตอนนี้คืออัลตร้า
อืม
มันไม่อึดอัด
อืม
มันไปได้
ครับ
มันไม่กัดผมมัน support เท้าผมผมก็ไปได้เรื่อยๆมันคือความสะดวก
ช่วงนี้เขาโปรโมทเรื่อง drop 4 ถ้าให้คิด4ข้อ สิ่งที่เราชอบไม่รู้อาจจะชอบหรือประทับใจอะไรใน
ครับ
ALTRA FWD Experience 4 ข้อครูฝนว่าคืออะไรบ้างสำหรับ
สำหรับข้อหนึ่งก่อน ผมเลือกที่มันสบายก่อนนะ อันดับหนึ่งที่ผมเลือกคือความสบายก่อน สองถ้าละสองนะเวลานี้สำหรับตัวนี้นะ ผมว่าสบายกระเป๋า
โอเค
สาม ถ้าเป็นเรื่องของ drop 4ผมว่ามันตอบโจทย์กับหลายๆคนที่มีปัญหากับ Altra ไม่เอาอะ
อืม
zero drop ไม่เอาอะใส่แล้วปวดใส่แล้วเมื่อยเนี่ยกูทำมาให้มึงแล้วไงและสี่
อ่า
สวย
อืม
จำคำนี้จำได้ไหมว่า10 ปีที่แล้วที่ผมเห็น Altra ออกมาผมบอกมันไม่สวย จำไว้นะ
อ่า
ตอนนี้มันสวยและ ผมพูดเลยนะเว้ย ยิ่งใส่ยิ่งสวย
อ่า
โอเคดีไซน์รูปร่างก่อนมันปรับเปลี่ยนไปเยอะมากสวยเลยนะแต่สอง
อืม
สมมติเป็นแฟนกัน
อ่า
ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจอ่ะเธอจะยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจะดูแล้วสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นไปหมดเลย
อ่า อ่าอ่า
มันคือ experience เราใช้คำนี้ว่า experience เราถึงได้เลือกตั้งชื่อผมไม่รู้นะว่าเจ้าของเขาคิดยังไงนะแต่ผมคิดของผมอย่างนี้ว่า
เขาคิดยังไง <laughs> ตีความอย่างนี้
มึงคงคิดว่าก็เปิดประสบการณ์ใหม่อ่ะกูก็อยู่ของกูมาอย่างเงี้ยตลอดชีวิตอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วพวกมึงก็ปิดกั้นกู
อ่า
อ่ะกูเปิดให้มึงแล้ว drop 4ซึ่งเป็น drop ที่แบบเป็นมาตรฐาน
อ่า
มา อ่ะจะมีคำข้ออ้างอะไรอีกไหมที่ไม่มาลอง มา ใช่ไหม
โอเค ALTRA Forward Experience คู่นี้นี่
Experience ครับ
เหมาะกับใครหรือ beginner หน้าใหม่จะไปถึงระดับ Elite หรือ Pro ครูฝนว่ามันเหมาะกับใครครับ
จริงๆแล้วเราว่าตัวนี้สร้างมากลางๆนั่นหมายความว่ากลางปุ๊บเนี่ย ได้หมด ทั้งมือใหม่หัดขับมือใหม่หัดวิ่งไปถึงมือเก๋าที่ต้องการทำเวลาดีๆโอเคแต่มันไม่ใช่ super shoe นะเราบอกคุณแล้วว่าเราไม่ได้สร้างเป็น super shoe เราสร้างมาเพื่อเป็นรองเท้าที่ทุกคนสามารถใช้งานได้ ทุกคนเข้าถึงได้
ครับ
ทุกคนสวมแล้วน่าจะสบายน่าจะสบายเราไม่ได้ใส่คาร์บอน เราไม่ได้ผลิตมาให้มันเบาที่สุด
อ่า
มันคือรองเท้าที่กลางๆกลางๆเพราะนั้นไปได้หมดเหมาะกับทุกคนที่วิ่ง
อ่า ส่งท้ายกับรายการชูใจครับครูฝน
ถ้าคุณอยากที่จะวิ่ง ให้สนุกขึ้นผมใช้คำว่าวิ่งให้สนุกขึ้นดีกว่านะไม่เอาวิ่งให้เร็วขึ้นหรอกความเร็วมันอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายของทุกคนก็ได้อยากวิ่งให้สนุกขึ้น คุณก็ต้องหนึ่งนะมีวินัยในการซ้อม คำว่าการซ้อมเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ซ้อมวิ่งอย่างเดียวละคุณอาจจะต้องมีทั้ง พักผ่อนที่เพียงพอเนาะ เล่นเวทเสริมกล้ามเนื้อด้วย การกินการนอนทุกอย่างมันต้องหมุนเป็นวงกลมไปด้วยกันหมดแล้วก็สุดท้ายแล้วอาจจะเป็นเรื่องของ รองเท้าและมันคือตัวช่วย ร่างกาย 95% รองเท้า 5% จำไว้นะร่างกาย 95 รองเท้าแค่ 5% เท่านั้น
โอเคครับครูฝน
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับ โอเค ชื่อเต็มมันคือ
ALTRA นะ FWD Experience อะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่า
เอาจริงๆอ่ะผมเพิ่งเอามาใส่วันนี้ครั้งแรกพี่ใส่วันนี้ครั้งแรกใส่วันนี้ครั้งแรกพี่ใส่วันนี้ครั้งแรกพี่